สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ มาทำกับข้าวกันจ้า วันนี้นะคะจะทำเบกุนี่นะคะ เบกุนี่คือนี่เลยนี่นะคะ เบกุนแล้วก็ตัวอันนี้นะคะเป็นบอร่าทำไมไม่มากับดาย่าคะ
আর আমি খেলতে চাইছিলাম কিন্তু কেউ খেলে না।
ก็ทุกคนเขาต้องอะไรละหมาดนี่สงสัยแป้งนี่ต้องทำใหม่ละโอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวทำแป้งใหม่
মাম্মি, একটা আম কেটে দিও, আমার ক্ষুধা লাগছে।
มันท็อปนะ
টক চিনি দিয়ে খাবো। আজকে মুসা অনেক মেহমান আসছে, তার জন্যই খেলে নাই।
হ্যাঁ।
সন্ধ্যার পরে যে চলে যাবে তার জন্য গেছে। অনেক চিপস।
โอ้ยঅনেক this one আছে অনেকเมอร์ซี่ไอชาไปอันนี้มาเอามานี่สิคะเปิดพัดลมตรงนี้ดิไป
কোন জায়গা?
অনেক গরম দাঁড়াওเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนอันนี้มาใส่ค่ะ อันนี้ไปเก็บในตู้เย็นให้มามีไปเดี๋ยวทำแป้งอันนี้กันนะคะแป้งทอดมะเขือยาวระวังมือนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบแบบนี้ค่ะ นิดหน่อย
কি বানাবা?
โอ้ยเบคอนนี่จนเนาะ แล้วก็ใส่อันนี้ ผงฟู หยิบมือนึงนะคะ นิดเดียว ระวังมือ โอ้ แล้วนี่ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ ผงขมิ้นจ้ะ ผงขมิ้นแล้วก็ผงปาปริก้า ปาปริก้า ปาปริก้า เสียงใครร้องไห้ อายัดเหรอ เดี๋ยวลืมใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำจากตรงนี้เลยนะคะ เปิดน้ำก๊อกเลย ใส่น้ำนิดหน่อย อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ ประมาณ 5 นาที พักแป้งไว้นิดนึง ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างกระทะก่อน <laughs> เพราะว่า ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเลอะเทอะมากเลยนะคะ ล้างกระทะก่อน เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ เคลียร์ตรงนี้นิดนึง ส่วนตัวนี้คือถ้าตรงบริเวณทำอาหารเนี่ยรกนะคะ จะทำแล้วแบบหงุดหงิดนะคะทุกคน ไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่า ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ เพราะว่ามันจะบาดมือ
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ เอามานี่มา ไปเอาจานมา
আমি গোসল করে আসি।
ทุกคน ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอคลีนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาแล้ว มา เรียบร้อยค่ะทุกคน ขอยำมะม่วงก่อนนะคะ ยำมะม่วงให้ลูกสาว ทุกคนดู ได้มะม่วงเหี่ยว <laughs> ได้มะม่วงเหี่ยวมาจ้ะ นี่ น่าจะประมาณ 3 วันที่แล้วนะคะ มะม่วง ลูกสาวอยากกิน กล้องเบี้ยว ลูกสาวอยากกินอันนี้ค่ะ ยำมะม่วง ยำนิดนึงให้เขาหน่อย 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 40 นาทีต้องได้ละศีลอดละ มีดสองคมนี้นะคะ ใครยังไม่มีนะ ไปหาตำมาเลยนะคะ ที่จากไทยนะ ดีมาก ใช้ดีมากค่ะทุกคน มันบ่แม่น มันไม่ใช่เหมือนแบบด้ามสีเหลืองๆ นะคะทุกคน เนี่ย ใช้ดีจริงๆ ค่ะ พี่เป็นอิสลามเหรอครับ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่ออะไรคะ นี่ ลูกสาวอยากกิน เมื่อวานก็ทำนะคะ หมดไป2ลูกเนี่ย วันนี้ไปตำมาอีก4ลูก
আমি একবারে গোসল করে ফেলছি।
Very good นี่
হইছে?
คนเห็นไหมคะ
আজকে এত মাসি কেন?
มีดเยอะมาก มีดใช้ดีมาก Yes แมลงวัน น้องไอชาพูดซิแมลงวัน
แมลงวัน
อะไรคะ
চিনি।
ไม่ต้องเดี๋ยวแม่เอามา
মামি আজকে বাইরে সারাদিন বাইরে গেছে।
ก็ได้ไปเล่นข้างล่างแล้วไง
খেলতে পারি।
ฮะ
খেলতে পারি।
ไอชาจะกินหมดไหมเนี่ย ฮะ ไอชา จะกินหมดไหมคะเนี่ย
হ্যাঁ?
จะกินหมดไหม
হ্যাঁ।
จะกินหมดคนเดียวเหรอ
চিনিও দিও একটু বেশি।
ฮะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ลูกสาวใส่แค่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลอย่างเดียว เพราะว่านางกินเผ็ดไม่ได้ อ่ะ ให้ทุกคนดู โอ้ย ตายตายตาย ขอโทษค่ะ สลับกล้องแล้วมันหมุนไปหมดเลย ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้องไอชาชอบทานแบบหวานๆนิดนึง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ปลาร้า ใส่เหยาะนิดนึง อร่อยค่ะ อูมามิ ใช้มือเลยค่ะ เข้ากันได้ดีมาก ไม่มีพริกนะคะ ชิมไม่ได้ ต้องให้ลูกสาวมากินเองเลย เพราะว่าถือศีลอดอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้ ไอชา হইছে হইছে তাড়াতাড়ি।
কি দিছো?
โอเยน้ำปลาจินนี่খাও ট্রাই করো। কেমন? হ্যাঁ, মজা? আলহামদুলিল্লাহ। শেষ করো। ওকে, নাও। ถึงเวลาทำกับข้าวเราแล้วค่ะ ทุกคน เปิดเตา ปลาร้าโหน่งมากเลยนะคะทุกคน กลิ่นแบบ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เพราะเราจะทอดเนาะ เราก็ต้องมีน้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ นี่ ตั้งน้ำมันให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมา เดี๋ยวเราจะทอดตัวนี้ก่อนนะคะ บอร่านะคะ จะทอดตัวนี้ก่อน เวลาก่อนทอดนะคะ ก็จะปั้นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ
যে উনি কয় যে আপনি ভিসা জমা দেন না কেন? আমি বললাম যে আমার তো ইয়া শরীরে একটা সমস্যা।
ยังไม่เดือด อ่ะ เราก็ใส่ลงไป 3
আমার ভিসা দিতে তারা বাধ্য, যেহেতু আমার ইয়া
4นะคะ
মানে আমার তো ডকুমেন্ট ফাইল করতে হবে, ঠিক আছে?
อันนี้คือทำจากถั่วนะคะทุกคน อุ้ย แตก
না, জানাজানি করবে না, কিন্তু আমার স্টেটমেন্ট দেখাইতে হবে না যে টাকা
ถั่วแล้วก็มาบดใส่แบบว่า ใส่หินนะคะ บดหินน่ะ
খোলার পরে আমি ইয়া জমা দিলাম, মানে ফাইল জমা দিলাম। জমা দেওয়ার পরে ওরা যদি আমার ভিসা আপনাদের মতো না, ওরা 2-3 দিনের মধ্যে এরা ফোন দিবে।
อุ้ย
হ্যাঁ, কেন যাবে?
ร้อน
টাকা রাখছে, কত রাখছে, এগুলো জিজ্ঞেস করে নাম্বার কত কত, তারপর সব কারণ কোনো কারণে এরা দেখলো স্টেটমেন্টের মধ্যে আমার কোনো ব্যালেন্স নাই, পরে তো আবার পরে যখন ফোন করছে, ফোন করার পর আচ্ছা ঠিক আছে টাকা দিবে, কারণ আমার টাকা।
আমার বিচার শেষ না আটা দেখা।
লেনদেন করা হয়। মানে তো এই লেনদেনের কারণে এই ব্যাংকের অ্যাকাউন্টটা দেখাইলে মানে অ্যাকাউন্টটা খুলে দেবে।
You see Shishir Bhai. Shishir said, Shishir Bhai Baba, why you donate like this? I said, because I'm going and I said, Arey Miya, I send you money tomorrow, 1 lakh. You apply. Without you, we don't go. We already told Tina Sina. Without you, we don't go. Then I said, okay, send me 1 lakh.